ครับและลักษณะข้อที่4นะครับของหัวหน้างานที่ลูกน้องไม่ชอบหรือว่าลูกน้องเกลียดเนี่ยนะครับก็คือเป็นคนที่ หลีกเลี่ยง ความรับผิดนะครับชอบที่จะรับชอบอย่างเดียวไม่รับผิดนะอะไรที่ชอบอะไรที่ดีเอามาเป็นผลงานตัวเอง ส่วนอะไรที่ไม่ใช่เรื่องดีเรื่องที่ผิดเรื่องที่พลาดผลักไปให้กับคนอื่น คือหลีกเลี่ยงรับผิดจะเอาชอบอย่างเดียว หัวหน้าแบบนี้นะครับลูกน้องก็ไม่รักลูกน้องก็ไม่ศรัทธาเวลาทำงานด้วยเขาก็ไม่อยากทำงานกับหัวหน้าที่ไม่เคยยืดอกรับผิดอะไรเลยนะครับจะรับแต่ชอบอย่างเดียวแบบนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะครองใจคนได้ลูกน้องก็ เกลียดนะครับแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปคุ้มอะไรเขาได้เลยไม่คุ้มครองเขาไม่ได้ไม่เคยที่จะแสดงความเป็นผู้นำยืดอกรับผิดเลยนะครับจะเอาแต่ผลงานส่วนความผิดนั้นโยนให้กับลูกน้องไปแบบนี้หัวหน้าแบบนี้นะครับก็อย่าหาทำเด็ดขาดครับลูกน้องเกลียดครับ